ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບກັບສາວຫຼ້າອີກເນາະ. ມື້ນີ້ສາວຫຼ້າກະຊິມາຕຳເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້ກິນເພນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ອາກາດມັນຮ້ອນຫຼາຍ ກໍເລີຍວ່າຊິກິນສົ້ມເນາະ. ນີ້ກໍຄືຜັກເນາະພີ່ນ້ອງ ຜັກກັບເນາະ. ມີໝາກກະທິນມື້ນີ້ ມີຜັກບົ້ງ ຜັກຊີ ແລ້ວກະຜັກຂາວທອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ກໍຄືໝາກກະທິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ກໍຄືເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ທີ່ເຮົາຊິມາຕຳມື້ນີ້ເນາະ. ຕຳກິນເພນ ກິນກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍຕຳຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍຊິເອົາເຂົ້າປຸ້ນໃສ່ຈັກໜ້ອຍເນາະ ແລ້ວກໍຊິກິນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຊີມກ່ອນ ໜ້ອຍ
ເນາະວະ ຊີມຈ້າ ເອົາເຂົ້າປຸ້ນຊີມໃສ່ ໃຫ້ມັນຮູ້ວ່ານົວຫຼືບໍ່ນົວ. ຕຳເລີຍກິນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແຄມບ້ານນີ້ເຂົາວ່າ
ກໍນີ້ເດ້.
ຮ້ອນ ອາກາດມັນຮ້ອນ ກິນສົ້ມໃຫ້ມັນສ່ວງ ມັນສ່ວງຮ້ອນ ເອີ ບໍ່ແມ່ນ ໃຫ້ມັນສ່ວງຢາກນອນ. <laughs> ສະໝັກ
ຊີມ
ຊີມອີກແລ້ວບໍ່? ຂ້ອຍຊິເອົາອັນນີ້ເລີຍຊີມ. ໂອເຄ
ລ້າງກ່ອນ.
ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາເຂົ້າປຸ້ນລ້າງກ່ອນເນາະ ແລ້ວຈັ່ງຊິໃສ່ຄົກເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຕາຍ <laughs> ຊິພັງແຫຼະ. ບຸນແຊບໆ ງາມອີ່ຫຼີເນາະ. ມັນນັ້ນ ມັນບໍ່ຄືຕອນນັ້ນຫັ້ນ ຊື້ຕອນເຮັດຕອນບຸນຫັ້ນ ມັນຕິດກັນຫຼາຍ.
ເໜຽວໂພດ ຈະເປັນຫຍັງອັນນັ້ນ
ເຂົາໃສ່ອັນນັ້ນເດ້ ເຂົາໃສ່ແປ້ງ
ແປ້ງຫຼາຍ
ແປ້ງຫຼາຍໂພດ ນີ້ມັນພໍດີ. ນ້ຳລາຍແຕກພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຢາກເລີຍ ຫິວ ເພາະฉัນຫິວ. ຂີ້ມືລ້ວນໆ
ບໍ່ແມ່ນຝີມື ຂີ້ມື
ຂີ້ມື ອັນນີ້ນີ້ບໍ່ແມ່ນຝີມືຈ້ະ ຂີ້ເລັບ. <laughs> ລ້າງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ຄົກເລີຍ. ເອົາຫຍັງໃສ່ບັດນີ້?
ເທໂລດ
ເທເລີຍບໍ່?
ອຸ້ຍ
ລະວັງຊິເຂົ້າຕາເດີ.
ຄັກໂພດ ເຂົ້າຕາ.
ครกใหญ่
ถือ
ซ้ำว่าสิตำอันนั้นโลด ขอยานเด้ยานสิเข้าตา
บ่เข้าบ่
เดี๋ยวก็สิซีมเนาะ ถ้าซีมอยู่ น้ำลายแตกยั่วชั่วอยู่ ถ้าซีม
ชิมดู น้ำลายกูแตก
น้ำลายแตก
บ่นอกแดก บอกแล้วว่าบ่นอกแดก เนาะ เบิดแล้วปลาแดก เสียบหลายบ่
เดี๋ยว
เพลงสิแล้วนะ
เทลงไปเลย เกลี้ยง ปลาแดกเกลี้ยง
เออเบิดละ
ปลาแดกแซ่บหลาย ตำคือมือหลายเลยเบิดซะ ขออนุญาตมันสิเต้นเข้าตาเด้ล่ะปุ่นนั่นก็เลย
เอา
สีบ สองเทื่อสีบจะหน่อยอันนี้อันนั้นบ่พอ ไหนเนาะ จางปวดบ่
ปลาแดกปรุงมันมีแต่ความหวาน เดี๋ยวก่อน
ตำอีกซีมอีก อะไรก็หมดซะ
ใส่ปลาแดกตัวนี้ยังมีกลิ่นเลย
ตำอีกซีมอีกพี่น้อง
ไว้เอาน้ำหลัง
แซ่บหลาย ซีมหมดครก เอามือนี่แหละกินแซ่บพี่น้องเอ๋ยเอาไม่ถูกกระแซบคือกันแต่ว่ามือเนี่ยมันมีขี้มือเนี่ยมันเลยแสบ เป็นยังใส่น้ำอยู่ในกระตาเป็น
มาให้หมดขึ้น
โอ้
เขาขึ้นคือเก่าเบิ่งติ
โอ้
เพราะว่าพวกเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นบ่มาไหว้ฟ้าจ้ะ เพิ่นก็มาโทษเฮาอัน นะ
ขึ้นคือเก่า หมดตาย โดนถ้วยเลย <laughs> บ่ให้ติดพกเลยนะ เต็มเลยจ้า
จ้างงานให้อาบน้ำ
จังหน่อยจะกินเนาะ
นาย เดี๋ยวให้โฮมขาว
ถ้าแป๊บหนึ่งเฮาถ้าเข้ามาก่อนเราจะสิกินเนาะพี่น้องกินหลายคนมันจังม่วนมันจังแซ่บเนาะ
จ้างงานในป้าไว้
ลองกิน หลายคนก็ให้มือคือจับจับ โอเคเนาะตอนนี้เฮาก็สิจัดผักถาเนาะ ถาอีแม่เราอาบน้ำแล้วก่อนจังสิกินเนาะพี่น้องถาเราก่อน เฮาก็สิจัดผักถาก่อน มี อันนี้ก็คือกระถินเนาะลืมแนะนำ <laughs> กระถินแล้วก็ ผักสี ผักบง ทางไทยเขาเอิ้นว่าหยังว่าผักบง บอกเขาเอิ้นหยังอบ ผักบุ้งบ่ ผักบุ้ง <laughs> ทางไทยเขาเอิ้นผักบุ้งเนาะพี่น้อง <laughs> เราก็เอิ้นว่าผักบุ้ง ผักซีเขาเอิ้นหยังอะผักซีค่ะ ไทย
ชี
ผักชีบ่ ผักชีนั่นเองเนาะอันนี้ก็คือ ทางลาวเอิ้นผักซีเนาะไทยจะเอิ้นว่าผักชี เอาอะไรกะกระถินเด้อล่ะเขาเอิ้นหยัง
กระถิน
กระถินคือกันบ่ อันนี้มี ผักขาวทองทางไทยเอิ้นอีหยังล่ะ
ข้าวเขาเอาไปจักคือกันเพราะว่าตอนแรกเขาบ่กิน
ก็คือสิเป็นผักขาวทองคือกันนั่นแหละ เนาะจัดผักเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้ รอถ้าเพิ่นอาบน้ำแล้วเราจังสิกินเนาะ ทีดีๆ จัดอย่างสวยงาม ถ่ายไว้ ส่วนที่เหลือ หมักเอิกก็ตำบ่เบิด ติดเขา โอเค โยมไปกินอยู่รุมเนาะพี่น้อง นี่ก็คือกระติบข้าว
เอาแม่งไหม
คันบอตอนนี้นั่งยังก็คือสิมาวุ่นวายแถวนี้เลย
ก็วดแต่ว่านั่งแง่ใช่ว่านั่งแง่บ่วด แกงแต่มามันวดคือยังนี่ โอ๊ยบ่ได้ปักจานนั่งเลยเกือกเอา
เด็กนอกมันก็ได้วะ
เลอะมาป่วยหน่อยอ่ะจบเถอะ ปาดดอก
นั่งกันเถอะ ดูสิใจสิเพชรโอ
มึงเห็ดเก็บเขาบอกอยู่บ่
้
ไหลอยู่บ่ล่ะ ไหลจักวิวล่ะ
คนจัก
ไอ้3,000 วิว
เฮ็ดให้มันเป็นตาแสบนี่
พี่บ่บัดนี้สู้เฮ็ดตอนอยู่บัดนี้
บ
บ่
่
โอ้ยบ่ได้มาสีก่อน กูสิตายบัดนี้
<laughs> แต่เดียวที่ยอมมาผี
ใจเรียบกระโดดจิบดิเอากูแน่ กูกินบ่ทันหมู่สิ
จังสิเนาะ
เออเอากูแน่ กูกินบ่ทันหมู่นี่ว่าสิ เขาก็ว่าผลมันอีนี่มันก็เป็นตะเวิงแต่นั้นผลมันกินบ่ทันหมู่มันเหาะตายบากบากเขาว่า
โอเคตอนนี้เราก็สิกินเลยเนาะแซ่บเว้ย
อยากกินแถบก่อน
<laughs> กินกับข้าวเหนียวจำข้าวปุ้นสำบันนี่
หัว
บ่ได้แม่นจำปลาแดก
โอ้ยจะมาหมดจักกระดอน
เด้ข้าวค่ะ
พอจะไล่กินบ่ยอมมัน
โอ้ อันนี้แล้วสิครบตะพุตะพุ
อืม
ยกเอื้อในที่มาเด้อกินนะ แซ่บได้สิบ่าของสดาตำ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ กินตำข้าวปุ้นยามเพล
กูกับเขาเนี่ยเขาอีก
มีเป็ดมีไก่ <laughs> เป็ดไก่ก็อยากกินนำ
เขาเห็นกูกินปีเขาจังสิอยากกู ก็ว่าคนอ้วนๆกินแซ่บเว้ย
เอาชิ้นแก่เลย
กระทินมันแก่แล้วแต่ก่อนอย่างอ่อน
ทุกวันว่าอะไรวะ พระปู่เขาบริษัทคุย เรียกอะไร
หนามันอยู่รวมผมเบิด
อืม
เอาจริงมันหน่อยแล้ว
มามา
แต่บักทีมฮะ
กูก็กินแกงนี้อ่ะ มาเด้อมาเด้อแซ่บเด้อ ของสดาตำนี่แซ่บ
กินยังกระแสบเบิด
โอ้ยนี่มีไก่ไก่ก็ยังอยาก
อะไร
ไก่ก็ยังอยากน้ำเด้อ
นี่แม่ ความแซ่บบ่ให้ว่าไก่จะมากิน
อืม
เจ้า
ก็กระคุณมันจะไก่จะเป็ด
กราบกราบสับเสียง เป็ดจังไก่เออถึง จบวะ ตาย โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้สลาก็จะจบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สิขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้สลาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ขอลาเนาะบ๊ายบาย <laughs>